สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเพื่อนนะครับไต่แรงค์โซโล่ต้นซีซั่นยังไงให้มีโอกาสบวกมากที่สุดนะซึ่งตอนนี้เนี่ยเวลาก็เหลือประมาณ ยี่สิบสอง ชั่วโมงนะครับแรงค์ก็จะรีแล้วนะครับผมก็จะได้เริ่มซีซั่นใหม่นะใครขึ้นแกนหรือว่าไม่ขึ้นแกนหรือแบบอยากจะขึ้นจากแรงค์ใดไปแรงค์แดงพัฒนาไปเรื่อยจนถึงแรงค์ Master เนี่ยก็สามารถดูคลิปนี้ได้นะหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูเซต skill ตัวละครก่อนเลยครับว่ามีอะไรกันบ้างนะนี่ก็จะเป็นเซต skill ของทัศยานะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะทัศยาก็พุ่งได้ประมาณสองทีครับผมเวลาก็อยู่ที่ ศูนย์จุดสาม วิเนาะต่อการพุ่งหนึ่งครั้งนะครับปื๊ดปัดปื๊ดปัดเอาไว้ซิกแซกซึ่งทัศยาเนี่ยมันเอามาไว้ combo กับซานีนะครับผมเมื่อเรากดทัศยาปุ๊บนะเราก็จะได้โลอยู่ที่ ห้าสิบ หน่วยนะครับแล้วก็กดอีกรอบเนี่ยก็ ห้าสิบ หน่วยนะเป็นร้อยหน่วยเลยเดี๋ยวเว้ยทุกคนคือมันเยอะมากๆนะครับผมอ่าประมาณนั้นนะแต่โลเนี่ยมันก็จะลดในระยะเวลาประมาณห้าวินะครับแล้วก็อันโตนิโอนะครับผมเนี่ยเวลาเราเริ่มเกมนะครับหรือว่าผ่านไปแค่ไม่กี่วินี่แหละมันก็จะมีโล่ให้กับเรานะครับสามสิบ หน่วยนะซึ่งโล่ฟ้าเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะถึกมากๆนะครับก็คือมันจำเป็นมากๆนะครับสำหรับการไต่แรงโซโล่นะถ้าใครไม่เน้นถึกเนี่ยเป็นเน้นแรงอย่างเดียวก็คือไม่ไหวนะครับต้องเน้นทั้งถึกแรงด้วยนะแต่แรงเนี่ยผมว่าปืนมันก็คล้ายๆกันเกือบทุกปืนนะดังนั้นก็เน้นถึกไปเลยนะฮะทีเดียวจบ แล้วก็ skill ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นไนลีนะครับก็คือเวลาเราตั้ง ice wall เนี่ยมันก็จะฟื้นฟู ice wall นะถ้าเราแบบไปยิงใส่ ice wall ปุ๊บนะครับเลือดเรามันก็จะเพิ่มนะแบบว่าได้ทั้ง ice wall ถึกนะครับผมแล้วก็เลือดให้ตัวเองเพิ่มด้วยนะเช่นแบบตั้ง ice wall ปุ๊บศัตรูจ่อเนี่ยก็ได้เลือดเพิ่มนะแต่บอกเลยว่าไนลีเนี่ยถ้าเจอ อาร์ พี จี นะครับหรือว่า เอ็ม หกสิบ ยิงแบบลุมจ่อนะก็ไม่รอดนะก็ตุยอยู่ดีสัตว์เลี้ยงที่ผมเอาไปเนี่ยก็จะเป็นเดกินั่นเองนะครับก็จะมองเห็นศัตรูนะครับสี่คนนะครับที่กำลังแบบว่าพันยานะในระยะ สามสิบ เมตรนะครับผมเป็นเวลา ห้าวินะก็คือจะเป็นแบบ mark จุดคล้ายๆโมโคนะครับแต่เป็น mark สีส้มนะครับเพื่อนๆประมาณนั้นส่วนไอเทมเสริมเนี่ยที่ผมเอาไปก็จะเป็นกล่องชุดนะครับก็จะได้เสื้อเกราะเลเวลสองหมวกสองกล่องซ่อมแซมสองนะครับผมแล้วก็เหรียญสองร้อยในช่วงเริ่มเกมนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับผมประมาณนั้นฮะเน้นถึกดีกว่าเน้นแรงลุยกันเลยดีกว่าเดี๋ยวเราไปโดดแบบท้ายๆเครื่องแล้วกันนะคือวันนี้เนี่ยผมจะไม่เน้นบูนะเพราะว่าถ้าพลาดมาเนี่ยโอกาสที่เราจะตุยคือสูงมากๆเนี่ยเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเราเป็นเดกี้นะครับไม่ใช่นกนะเพื่อนๆนะโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่เกาะแก้วแล้วกันนะครับถ้าเล่นต้นซีซั่นก็ต้องแบบเน้นชัวร์กันนิดนึงนะประมาณหกร้อยเมตรค่อยกระโดดนะทุกคนนะอ่าหกร้อยสิบก็ได้ฮะกระโดดเลย สวยงาม มากี่ตัววะเนี่ย ไม่มีใครมาว่ะน่าจะฟาร์มสบายเนี่ย เหมือนเขาจะมาอยู่นะแต่เขาแบบไปเลือกลงที่โซนล่างนะครับสองคนเลยอ่ะโอ้เหมือนจะมากับผมอยู่นะตัวหนึ่งนะบนหัวนะครับโอเคตัวเดียวก็ถือว่าเล่นได้ฮะเราลงถึงก่อนนะ อันนี้ถ้าเราโดดเป็นก็มีชัยไปกว่าครึ่งแล้วนะที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าเราจะยิงโดนหรือเปล่า ไม่โดนก็ค่อยว่ากันนะเพื่อนๆนะ โอเค สวยงามอะ จังหวะฟุกจัดอะ ระหว่างนี้ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะทุกคน เนี่ยผมบอกเลยว่าถ้าเจอแม็กเทนให้เก็บนะ แต่จริงๆแล้วใครจะเล่นปืนอาร์ก็เล่นได้นะแต่เป็น skin ลั่นสองหรือลั่นหนึ่งก็จะดีกว่าเนี่ย ประมาณนั้นไปเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยผมจะตามหาปืนที่มันดีที่สุดนะฮะก็คือฟาร์มานั่นเองนะ แล้วก็มีอีกปืนหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะครับ ก็คือโทก้อนนั่นเอง <laughs> แต่จริงๆเนี่ยผมอยากจะเล่นปืนปืนรูดให้กับเพื่อนๆดูนะ เป็นบิทซอน skin เจ้าตัวเอ่อ skin อะไรล่ะผมลืม skin ที่ผมเคยสุ่มไปนะฮะ ซึ่งมันแรงมากครับบิทซอน skin นั้นอะ max ไว้ก่อนดีกว่าแล้วกันครับ ระหว่างที่ฟาร์มไปก็ฟังเสียงคนด้วยนะทุกคนนะ หูฟังต้องดีนะ มีตัว ในบ้านนะครับ เกือบตายครับเพื่อนๆ นี้ผมได้เปรียบนะ ผมมีระเบิด โอ้โห ยิงไม่โดนนะ
Double kill.
รีบจุกเลยฮะ เข้าบ้านก่อนเลย โอ้เมื่อกี้พลาดจริง เพื่อความชัวร์นะ ขอบอกไอ้วอลไว้ฝั่งนี้ก่อนเลยกันฮะ พันยาให้เต็มก่อนนะเพื่อนๆนะ อย่าเพิ่งหิวของนะ เพราะว่าเท่าที่จำได้อะคือคนแบบโดดกับเราเยอะมาก มีน้องๆ เอฟ ซี มาให้กำลังใจด้วย <laughs> น่ารักจัด นี่ไง บิซอน skin ที่ผมว่านะ แรงมากนะ skin เนี้ย ถ้าใครแบบไม่มีก็ต้องทำไงดีวะ ไม่เป็นไรครับผม เล่นโทก้อนก็ยังได้ เออใช่ปะข้อดีของพวกปืนลูดอะมันดีตรงที่แบบว่าเราสามารถลากระยะไกลได้ไงทุกคน คือมันลากได้แบบว่าระยะตรงตู้เลยอะอ่า ประมาณนั้นนะ จังหวะที่แบบว่าศัตรูถือลูกซองอะไรเงี้ย เราก็หยิบปืนลูกไปลากลากสร้างจังหวะนิดนึงนะ มีตัว รอครับ
Triple kill.
สวยงาม ฟาร์มให้อิ่มๆเลยนะเพื่อนๆนะ ค่อยเดินนะ โถสกานี่หว่า ไม่อยากเล่นสกาเลยครับผม เล่นปืนที่เราช้ำๆก็ได้นะเพื่อนๆนะ น่าจะต้องไปแลกของแล้ว เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันบ้างฮะ ว่าจะต้องซื้ออะไรกันบ้างฮะ ตอนนี้ของผมขาดไม่ค่อยเยอะนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อ ยาครับผม ยาไว้รักษาโรคนะ แล้วก็ตัวมา
Quadra kill.
พันยาก่อนแล้วกันทุกคน รู้สึกว่ามันมาแบบหลายทิศหลายทางมากเลยอะเป็นไงล่ะ ได้รักษาโลกของจริง เก็บยาใหญ่ไว้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค หิวเลือดหิวเลือด ว่าแต่เราจะออกยังไงก่อน ไปครับ เดี๋ยวซื้อ skill ก่อนนะทุกคน โคโน่ฮะ skill มันซื้อได้ทีละอันนะ ต้องเข้าวงแล้วครับ ขอดู route ด้านหน้าก่อนนะ อะไรคือ route วะ เขามีแต่รถ ผมจะต้องไปขี่รถก่อนนะ โอเค เป็นรถกระบะพอดีอะสบายเบอร์เลยจังหวะนี้เข้าวงได้สบายอะดู map ดีๆนะทุกคนว่าเราจะเข้าตรงไหนนะ ผมจะไปเข้าฝั่งโรงงานนะ ตอนนี้สี่คิวแล้ว โอเค ใช้การได้เลย โหพันยาไม่ขึ้นแล้วอ่ะทุกคน แบบนี้ต้องกินยาฮะ ต้องกินยาฟ้านะ ให้อยู่นอกหมอกได้นานขึ้นครับ ยาฟ้ารู้สึกว่ามันจะทนต่อหมอกด้วยนะ เผื่อสำหรับใครยังไม่รู้นะ ขอขี่ซิ่งแล้วกันนะครับผม ตอนนี้โดนเม็ดเดียวก็น่าจะร่วงแล้วมั้งเนี่ย เข้าในวงก่อนแล้วกันปะ เดี๋ยวอุ้มเมอร์จะตุย รอเลือดมันลดก่อนนะ โอเค พันเลย น่าจะพอดีแหละจังหวะเนี้ย เข้าโรงงานก่อนนะครับ อันนี้คือโล่ของอันโตนิโอนะทุกคนนะ เห็นไหม โล่ฟ้านะครับ อันโตนิโอนะ เป็นโล่ที่ดีครับผม ระวังด้วยนะทุกคน เผื่อมีตั๋วนะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าวงนะครับ ผมว่าจะแบบไปหาเก็บของก่อนนะ ขอกินเห็ดแป๊บหนึ่งแล้วกัน ถ้าวงมันบีบอะทุกคน รถที่เราขี่มาอย่าเพิ่งเอาไปทิ้งนะ เราจะต้องแบบว่าใช้ขี่ต่อเนี่ย หมายถึงขี่รถนะ ไม่ได้ขี่ตัวต่อนะทุกคน โอเค หอนาฬิกา ต้องขี่เข้าฝั่งหอนาฬิกา ไป ลุยกันเถอะ เดี๋ยวผมจะพาเข้านะเว้ยทุกคน เราจะต้องเข้าตรงที่แบบว่ามันเป็นอุโมงค์อะ ให้แบบคนมันยิงเรายากหน่อย โหง่ายหรือยากวะเนี่ย เห็นไหมเราเห็นจุดเขา
Dominating.
โคโน่พันยาเลยครับเพื่อความชัวร์ เผื่อเจอหลอยตู้ส skill ถึกเห็นไหม ถึกมันดีกว่าแรงนิดนึงนะ ระวังครับเวลาขึ้นตรงนี้ ทิ้งของกัน มีตัวขี่รถครับ โอเคตัวนี้กินนิ่มหน่อย
Unstoppable!
น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่เลย ตัวเมื่อกี้กินยากนะกว่าจะเคี้ยวได้ <laughs> เล่นไปหลาย step เลยตอนนี้หก kill แล้วครับผมแค่ kill เดียวก็จะบวกเต็มนะ แต่มันสามารถบวกได้อีกนะถ้าเราแบบไปยิงอีก เอาสิบ kill ไปเลยนะ damage เยอะก็บวกเยอะ damage น้อยก็บวกน้อยฮะ โอ้โห ชิบหายแล้วทุกคน ผมไปทำอะไรของผมวะเนี่ย อ่ะไม่เป็นไรครับผม ถือว่าพลาดไปแล้วเมื่อกี้ เอ็น หนึ่งสองสี่เป็น skill ที่ดีมากนะผมไปโดนอ่ะเอ้ยเสียดาย ทำไงดีอ่ะ เอ หนึ่งสองสี่ ไม่มีแล้วจู้ เดี๋ยวซื้อประตูไปไหนก็ได้แป๊บหนึ่งฮะผมบอกเลยว่า เอ หนึ่งสองสี่ อ่ะจังหวะเข้าไฟคือโกงมากนะทุกคนนะ บล็อกทุก skill อ่ะ เอ้าประตูพันสองนี่ว่ะ นึกว่าแปดร้อยลืม เดี๋ยวหาเหลี่ยมกระโดดก่อนนะ ตอนนี้ของแต่งไอวอลเป็นไรวะ ตัวเร่งไอวอลเหรอ มีไอวอลความถึกไหมเอามา combo กับไนลี ไม่มีวะ โอเคครับ เราก็ต้องแบบลงไปก่อนแล้วกันพยายามเช็คของในตัวนะครับมีอะไรก็เปิดเปิดนะ ยิงกันฝั่งนั้นหน้าเลยวะตอนนี้คนเหลือห้าคนไม่ควรยิงโล่งนะทุกคน เดี๋ยวโดนลอยหลายทางนะฮะจากเกมที่เราได้เปรียบเนี่ยอาจจะเป็นเสียเปรียบนะเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยวผมรอจังหวะเขาวิ่งก่อนแล้วกัน ไม่แน่ใจเลยว่าด้านบนมีหรือเปล่า อันนี้บังมากเลยอะกากบาททิ้งก่อนเลย บนบ้านมีหรือเปล่าไม่มีนะเพื่อน นี่ไง
Rampage.
เป็นไงครับบิซอน บิซอนโกงจริงนะ ถ้ายิ่งมีของแต่งนี่คือได้เรื่องฮะ คนที่โดนเรายิงอะได้เรื่องเลย เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสกาบ้างฮะ เดี๋ยวสกาน้อยใจนะ เล่นของมาตลอด หยุดเล่นไปครั้งเดียว เดี๋ยวสกาผมน้อยใจ ขอไปดรอปก่อนแล้วกันนะทุกคน โอเคบิ๊กฟุตมาแล้ว สวย คือผมจะขี่รถไป survey ดูเฉยๆเนี่ยเขายิงผมไม่ได้หรอก ระยะเนี้ยเอาไปได้วะ ใครวะ ก็ว่าอยู่ใครสั่นตรงเนี้ย
Killing spree.
<laughs> น้องแบบเล่นย่องมาเลยอ่ะทุกคน โอ้โห แพ้ซองยาวอ่ะ ซองยาวสามมันโกงจริง ให้น้องคนนี้ไปแล้วกันครับผมที่หนึ่ง เราทำไม่ได้ <laughs> เอาไปเลยน้องชาย เอาเลยครับผม มาดูที่ว่าจะบวกเท่าไหร่ ห้าสิบนะ รวมกับคะแนนเกมแรกของวันด้วย โอเค ก็ถือว่าโอเคครับผม แต่ผมว่าถ้า damage สามพันอ่ะ มันน่าจะบวกเยอะกว่านี้นะ อันนี้ยังน้อยอยู่เนี่ย ถ้า damage ปาไป สามพันปุ๊บอ่ะ มีล้นอ่ะคะแนน ก็ถือว่า บวกนะครับผม
I believe Shiro.
ปาด คอไปหนึ่งที
When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
สำหรับการสอนไต่แรงค์โซโล่ต้นซีซั่นก็มีเพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดติดตามให้กับ Umer Channel ด้วยนะครับผม แล้วก็ฝากร้าน Umer Shop ด้วยใครที่สนใจซื้อขาย ไอ ดี Free Fire อาร์ วี นะครับ ทางร้านเรามีนะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อหรือขายทางร้านผมก็มีนะ ฝากกันด้วยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้ สามารถเข้าไปสอบถามแอดมินแล้วก็ Umer ได้ตลอดเลย บ๊ายบาย